พ้อกันในช่องป้านางค่ะ แม่บ้านน้องอุ๋งอิ๋ง ปู่เลาเก็บหอยค่ะ เห็นบ่นี่ มีประโยชน์ มีประโยชน์ เราจะเก็บหอย ไปต้มจ้ำแจ่ว กินกับข้าวเที่ยง กับตำบักหุ่งค่ะ ได้กับข้าวเที่ยงมื้อนี้แล้ว ตำบักหอย เนี่ย เอาไป เอาไปแกงหรือเอาไปต้มพ่อใหญ่เอก หึ
แกง
แกงบ่
ขังไว้ก่อน
เอาไปขัง
ขังไว้ก่อน
ขังไว้ก่อน
เออ ให้มันร้อนสิดินให้แกง
ให้มันร่อนขี้ดิน ให้มันคายดินออก
มันไข่เดียว
แล้วค่อยแกง แกง แกงหอยจุ๊บ หอยขมนะคะ
แกงคือผัก ขะแยง
แกงใส่ผักขะแยง
เดี๋ยว
ป้านางเว้าไปก่อนว่าเอาไปต้มจ้ำแจ่ว
ตุ่มมันก็ได้อยู่ หยาบ่ทันโดน
บ่
บ่ร้อน
ต้องขังไว้ก่อน
ขังไว้ก่อนสักครึ่งมื้อ
ครึ่งมื้อ
มื้อแลงนี่แหละ ขังไว้อยู่นี่
เนี่ยเก็บขึ้นมาก็ขัง ล้างก่อนบ่ค่อยขัง
อืม ล้างแหน่ขังแหน่
เนี่ย มีประโยชน์ค่ะ กุ้งหอยปูปลา อยู่บ้านเราบ่ต้องใช้เงิน มื้อแลงแกงหอยใส่ผักขะแยงนี่ล่ะ นี่ผักขะแยงนี่ค่ะ นี่ผักขะแยงกับ อยู่ในนี่เนี่ย เอฟ ซี เพิ่นเอามาให้ เบิ่งเอามาให้ครบเลยเดะ เอฟ ซี ท่านนี้ ผักขะแยง เอ่อ ผักชีฝรั่ง หอมเปรย์ก็เอามา สะระแหน่ก็เอามาให้ค่ะ ผักพาย ของเพิ่นเบิด แน่นอนคัก ดอกหมอกดอกไม้ของเพิ่นเบิดค่ะ ขนมาแต่ละเที่ยวแต่ละเที่ยว เต็มซุ้มกาแฟป้านาง ดอกไม้เพิ่นก็บ่อึดค่ะ เอามากดดันให้ ให้ ให้ป้านางฟ้าวขายกา กาแฟ อิหยังก็เตรียมพร้อมเบิด เจ้าสิขายข้อยก็สิสั่งอั่น หม้องที่เพิ่นไปติดต่อไว้ค่ะ เจ้าพร้อมขายมื้อใด ให้เขาเอามาลงให้เลย เจ้ามีหน้าที่ขายพะนะ สุดยอด ขายได้จั่งคืนทุนข้อย ทยอยคืนทุนพะนะ
แล่นไปเฮือนเฮือน
ลงทุนให้ กดดันขนาด
ประมาณ
<laughs> กดดันขนาดนี้ ยังเสยอยู่เจ้าของร้าน
แปดคำไป
ขายอยู่ดอกค่ะ เริ่มร้อนแล้ว เริ่มร้อนแดดแล้ว เริ่มบ่มีฝนแล้ว เริ่มไปทางแม่นแล้วค่ะ ดอกเตอร์สมพงษ์ เดินผ่านทีไรฉันก็อดถ่ายเธอไม่ได้นะ ดอกเตอร์สมพงษ์ เพราะตัวเธอใหญ่มาก อดบ่ได้ค่ะ หูไผละพือเว่อเว่อบักโด
ให้ปลาให้กบ
ย่างมาฝั่งนี้ค่ะ ได้แต่จ้อง เฮ็ดหยังบ่ได้ดอก
ที่จ้องเขา
อืม ได้จ้องแล้วกลืนน้ำลาย น้ำลายไหล เบิ่งแหน่กลืนน้ำลาย เอ
เลียลิ้นแลบๆ
อ โพดโพ
แต่ว่าเอาเขาอีหลีบ่กินเด้
อืม น้ำลายไหล น้ำลายย้อย ปลา เนี่ยไฟ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ไฟโซลาร์เซลล์ของ เอฟ ซี ท่านนี่ ท่านเดิมนี่เนี่ยแหละ ท่าน ท่านที่เอาอะไรผัก เอาดอกไม้ต้นไม้ โซลาร์เซลล์ อาหารกบ อาหารแมว อาหารหมา บ่เคยขาดค่ะ มาตลอด กะว่ามันสิหมด เพิ่นก็ซื้อมาเลยเดะค่ะ อืม อยู่นี่ค่ะ อยู่ในเมืองนี่ล่ะค่ะ ไม่ประสงค์จะออกนาม ทำดีไม่ ไม่ ไม่ประสงค์จะออกนาม เนี่ยไฟโซลาร์เซลล์ค่ะ เอามาล่อแมง เพราะว่า ฝั่ง ทางพู้นก็บ่มืดแล้ว เพราะว่ามีไฟจากกล้องวง วงจรปิดนะคะ แสงจาก กล้องวงจรปิด ส่องยามคืนก็สว่าง บ่มืดแล้วนะ กล้องมีหลายตัวมากเลยนะคะ หลายจุด อันนี้มันรอ เอาไว้สูงมันก็สิส่องใส่ป่าข้าว ข้าวก็สิบ่ แก่บ่เป็นรวงนะคะ ข้าวก็สิลีบ เม็ดข้าวก็จะลีบ เนี่ย ตอนเที่ยงๆบ่ายๆปู่เลาก็มา เก็บบักหอยเห็นบ่ มีประโยชน์เบิด อยู่ในสาในหยังเนี่ยค่ะ คือหอยขมค่ะ เราก็กินธรรมชาติของเราบ่แม่นว่า เอ่อ ไม่น่าจะมีดราม่านะคะ เป็นหอยขมค่ะ หอย หอยเชอรี่ยังเก็บขึ้นมาเยอะแยะเลย อันนี้หอยขมเรามักนะคะ เป็นอาหารพื้นบ้านธรรมชาติ ไปแล้วค่ะนั่น เอาบักหอยไปแช่ ปั่นจักรยานไปแล้ว ออกกำลังกาย ขี่เข้าบ้านไป บ้านน้องคู่ค่ะ เอาไปขังไว้ก่อนแล้ววะ มื้อแลงค่อยแกง ไปแล้วค่ะ กินอาหารแบบนี้ล่ะ ไม่มีสารพิษ สารเคมี กินอาหารพื้นบ้านเรานี่ล่ะ สุขภาพแข็งแรง กินดี แฮ่งกินหลาย โรคแฮ่งหลายค่ะ กินเยอะโรคก็เยอะ โรคภัยก็เยอะ เพราะว่า อาหารทุกมื้อนี้ โอ๊ย เหยียบตีนบักโด ป้านางเหยียบตีนบักโด มันไปแล้ว ถอยหลังเหยียบตีนบักโด ทุกวันเนี้ยสารพิษ เยอะแยะ ทุกชนิด จำแนกบ่ได้เลยค่ะ มีแทบทุกชนิด สิบ่ให้คนอายุสั้นได้จั่งใด รับแต่สารพิษสารเคมีต่างๆ บ่คือผู้เฒ่าสมัยแต่กี้นะคะเนาะ เดี๋ยวเรามาดูไอ้ดุกดิกนอน มาเบิ่งบักหมูนอน นอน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  นอนเว้น ไอ้หมูนอนกันลงเดียค่ะ เบิ่งลมค่ะ อากาศคือมีลมเย็นแบบเนี้ย มันก็เป็นตานอนอยู่ค่ะ หมูนอนเว้น บักโดก็คาแต่แล่นเล่นอยู่นี่ล่ะ จักหน่อยก็ไปสลบใต้แคร่ ทรายนะคะ ทราย ดุกดิกนอนเวน นอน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  กดไลค์กดแชร์ช่องป้านางหน่อยเด้อค่ะ ในบ้านน้องอุ๋งอิ๋ง อุ่น อู้ ตายบ่ทัน ปลามันกระโดด ปลาคอได้อะบัง ตัวนั้นน่ะกระโดดเป็นสิบสิบเศร้าๆเทื่อตั้งแต่เช้ามาเนี่ย ตรงไม้นะคะ ปลาคอมันกระโดด
โดนแล้วมันสิออก
ลมมามันกระโดดนะ มันสิกระโดดออกไป มันหาวบ่ หมู่เขาเอิ้นหยังดอก
ไปหาแหล่งน้ำใหม่
ไปหาแหล่งน้ำใหม่ อาบังบอก
น้ำลึกแหล่งน้ำลึก
แท้ๆแท้ๆอันหม้องเพิ่นสิไปอันน้ำน้อยกว่านี้นี่ กระโดดข้ามไปหม้องนี้นี่
ไปเกิดไปเรื่อยๆจนว่ามันสิไปพ้อสาเลย
กระโดดลงสาใหญ่บ่
อืม
อืม มันคือสิรู้ว่าตั้งหน้ามีสา
มันก็ไปเรื่อยๆเนาะมันก็บ่ฮู้ดอกว่ามันสิไปเรื่อยๆ
กระโดดแต่ละเทื่ออันกระเด็นตกลงมาประจำนะคะ แนมเห็นบ่อยๆสมมุติตั้งกล้องถิ้มไว้สิได้เห็นเดะ มุมนี้เลยเดะ มันกระโดด กระเด็นตกลงมา <laughs> ประจำเลย
เอาตะกร้าไปห้อยไว้เบิ่งติล่ะ
อืม
ไปห้อยไว้มันกระโดดขึ้นปึ๊บมันก็ตำแพกระแยงโตลงใส่ตะกร้า
เออ มุมนั่นล่ะ
ก็ได้ป่นตัวสองโต
ปลาคอแนมเห็นว่าเป็นปลาคอ อีกตัวกำลังลอยมา ถ้าโตนน้ำตามนี่คือกบ แน่ พอเราก็เห็นปับเลย มาอีกแล้วโด อยากมีส่วนร่วม นี่สับ กดไลค์กดแชร์ช่องป้านางนะคะ ในบ้านน้องอุ๋งอิ๋ง ประวันแม่ครัวน้องอุ๋งอิ๋งอีกช่องหนึ่งนะ ของผุนแบ่น้อย โอ้ย จักไม่หยัง อื้อ อื้อ บักอันนี้ เบิ่ง พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ